มีข่าตะไคร้ด้วย อ่านี่นะคะ วิธีลงของของลับแลนะคะนี่ ตอนขึ้นก็ลำบากแล้วนะคะตอนลงก็ลำบากพอๆกันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ แล้วก็ ใช้ลงอย่างนี้ค่ะถ้าถ้าโกดังไหนไม่ได้ หรือตามบ้านที่ไม่มีไม่มี หกลิฟต์ก็จะใช้การเขาเรียกสไลด์อย่างนี้ อันนี้เป็นเป็นของของป้ากับแม่นะคะ นี่วันนี้ค่ะก็ เอาหอมในโกดังออกให้ลูกค้าแล้วก็อเมริกากำลังลงอยู่ก็เลยเอามา มาอัดคลิปให้ดูกันนะคะ ว่าวิธีการลงของหอมที่ลับแลเป็นอย่างนี้ แล้วก็ตอนขึ้นก็เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะ ที่ราคาหลังจากใส่ถุงกระดาษราคาสูงก็เพราะว่ามันจะต้องมีเป็นค่าต้นทุนค่ะก็คือค่าแรงค่ะตั้งแต่ค่าคุกค่าตัด ค่าขึ้นค่าลง มีโปรโมชั่นใส่ฟรีไหมไอ้ลงฟรีไหมคะลุง มีโปรโมชั่นลงฟรีมาสิบฟรีหนึ่งเงี้ยมีป่ะ บ่มีนะคะ เฮ้ยอย่าไปบอกอย่างนั้นทุกที่งานชุกกว่านี้นะคะ นี่นะคะ ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็นี่ อย่างที่บอกค่ะเก็บอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้ของคนเยอะนี่ค่ะเก็บอย่างนี้นะคะก็จะทำให้เก็บได้นานเนาะแล้วก็ ลงอย่างนี้นะคะ มาสั้นๆเท่านี้นะคะเผื่อใครต้องใช้มันหอมนะคะถ้าเกิดเป็นอ่าอันนี้จะเป็นที่ป้ากับแม่ไปส่งก็จะเป็นทางโซนภาคกลางนะคะ โอเค